สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาตกปลานะครับเฮ้ยป้าไปดูกัน เราจะไปดูกันเนี่ย นี่นะผม แดด ออก แล้ว นี่นะผม ไม่รู้ว่าเหยื่อหมดหรือยังนะครับ เห็นไหมครับ เราจะไปดูกัน ยังอยู่นะครับผม เดี๋ยวสักพักนะครับอยู่ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ถูกแล้วนะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
ถูกแล้วครับ นี่นะ นี่ ปลานิลนะครับผม เดี๋ยว
เอาไปปล่อยทางนู้นที่นู่น
สุดยอดครับ ตัวเริ่มใหญ่แล้วอะ
อืมโอเคแล้ว
เท่ายาพันแล้วนะพ่อ
ใกล้เคียงแล้วลูก เอาไปปล่อยทางนู้นลูกต้นกล้วยลูกให้มันโตเร็ว
ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปล่อยตรงกล้วยก่อนนะครับ
ๆทางนี้ด้วย
เดี๋ยวผมมานะครับถือ กล้องไปด้วยไม่ได้ปลา หนึ่งครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย